จะเกิดอะไรขึ้นคะเมื่อจุดศูนย์กลางของเลนแว่นสายตาของเราเนี่ยมันไม่ตรงกับจุดศูนย์กลางของรูม่านตาค่ะอาจารย์
ก็จะเกิดภาวะที่เรียกว่าตาเขซ่อนเร้นเทียมนะครับเพราะว่ามันจะเกิดปริซึม
ปริซึมคือ
นี่คือปริซึมก็คือภาพเนี่ยไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่แท้จริงแต่ว่าจะเห็นภาพเคลื่อนไปทางขวาหรือภาพเคลื่อนไปทางซ้ายขึ้นอยู่กับว่าความผิดพลาดของ center เนี่ยมากน้อยแค่ไหนถ้าเป็นแนวสูงต่ำนะฮะสมมุติว่าตาสองข้างข้างขวาสูงกว่าตาข้างซ้ายอยู่2มิลแต่ว่าการประกอบเนี่ยกลับทำให้เท่าตับตั้งระยะมาเท่ากันทำให้ตาข้างหนึ่งเนี่ยจะเห็นภาพเนี่ยตำแหน่งเป็นปกติแต่ตาอีกข้างหนึ่งเนี่ยตาข้างที่สูงกว่าก็จะเห็นภาพผิดปกติในแนวดิ่งก็เรียกว่าปริซึมแนวดิ่งหรือตาเขซ่อนเร้นในแนวดิ่งก็จะทำให้ใส่ไม่สบายแล้วก็ทำให้ภาพเนี่ยที่ไปตกที่จอประสาทตาเนี่ยไม่สมบูรณ์ทำให้ความคมชัดต่ำแล้วใส่แล้วเนี่ยจะรู้สึกวูบวาบแล้วก็รู้สึกหลอนต้องพยายามฝืนปรับตัวเข้าหาแว่นอยู่ตลอดเวลาหลังจากฝืนพยายามฝืนไปสักหลายอาทิตย์หรือหลายเดือนในที่สุดเนี่ยสมองส่วนควบคุมการมองเห็นก็สามารถที่จะฝืนได้แต่สิ่งที่สูญเสียไปก็คือพลังสมองนะครับสมองที่ควรจะไปทำงานด้านอื่นได้เต็มที่ก็กลับโดนดึงจากสมองส่วนควบคุมการมองเห็นที่ทำงานหนักเกินไปก็สุดท้ายก็คือทำให้คุณภาพชีวิตแย่ลง
ค่ะ แล้วสาเหตุที่มันทำให้จุดกึ่งกลางตาดำกับตัวศูนย์กลางของเลนมันไม่ตรงกันมันมาจากอะไรบ้างคะอาจารย์
มาจากฝีมือคนที่ทำแว่นไม่ได้ใส่ใจในทุกรายละเอียดหรือการตรวจวัดขาดความถูกต้องเที่ยงตรงแม่นยำนะครับหรือขาดความเข้าใจหรืออาจจะไปเกิดขึ้นตอนประกอบก็คือประกอบพลาดหรือความคลาดเคลื่อนในการประกอบแว่นสูงเลนส์แว่นตารุ่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเลนส์คู่ละแสนหรือคู่ละ 50,000 หรือคู่ละหมื่นก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเกิด center ไม่ตรงเมื่อไหร่ประสิทธิภาพของเลนส์จะลดลงโดยเฉพาะอย่างยิ่งบนเลนส์ progressive ราคาแพงเทคโนโลยีเก่ารุ่นยิ่งแพงพวกคู่เป็นแสนเนี่ยเลนส์จะไวมากถ้าประกอบผิด center ไม่ตรงแม้แต่นิดเดียวก็จะมีอาการวูบวาบให้เห็นทันทีแล้วก็เห็นภาพบิดเบี้ยวด้านข้างเพิ่มขึ้นมุมมองแคบลงและใส่ไม่สบายต้องฝืนพยายามหาโฟกัสอยู่ตลอดเวลาครับ
สำหรับท่านผู้ชมท่านไหนที่ยังรู้สึกว่าการใส่แว่นของคุณมันยังต้องหาโฟกัสอยู่หรือว่าไม่สบายตาท่านสามารถลองเข้ามาทดลองเลนแล้วก็วัดตาที่ศูนย์แว่นตา ISOPTIK ได้นะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ